การ์ดไฟท์แวนการ์ด โอเวอร์เดรส
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ตุน
และผมไฟเตอร์ไมค์วันนี้เราจะมาพากย์การแข่งขันแวนการ์ด Format D Lady Fight รอบชิงชนะเลิศงาน
คิดแอนคิด Card Battle 2025 ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ
ในวันที่ 21 กันยายน ปี 2568 ถ้าพร้อมแล้ว Stand up the Vanguard
Stand up the Vanguard ก่อนไปเริ่มคลิปรอบชิง เรามี list deck มาให้ดูกันด้วยนะครับ list แรกครับผม Nation b u n g a t สายของ Eva นะครับผมเป็น Glitter นะครับ โดย deck นี้นะครับผมก็จะมี Obscure นะครับผมที่มาเล่นเป็น rear guard นะครับผม 4 ใบ ใบนี้นะครับผมก็จะเป็น Glitter ของ Eva นั่นเองนะครับผมบอกว่าเมื่อการนี้โจมตีนะครับผมหากมี set order อยู่นะครับผมจะบวก 5,000 และหากมีนะครับผม set order 3 ใบนะครับผมจะบวก 10,000 แทนนะครับผมก็จะเป็นใบที่เอามาทั้งป้องกันทั้งรับได้นะครับผมเพราะว่าการนี้นะครับผมนอกจากบวก power แล้วยังบวก shield นะครับผมเป็นอีก 10,000 นะครับผมหากอยู่ในช่อง guardian นั่นเองนะครับผมแล้วก็การนี้นะครับผมยังมีอีก skill หนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับบอกว่าหากลงมาจากความสามารถของการ์ดนะฮะการนี้นะครับผมจะบวก1 cri ด้วยนะครับผมหากมี set order 3ใบนะครับผมเอามาเล่นคู่กับแวนการ์ดนะครับผมที่เป็นเอวานะครับผม skill บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้นะครับผมโจมตีนะครับ counter blast 1และ soul blast 1นะครับผมทำการนะครับผม call Obscure นะครับผมจากกองการ์ดนะครับผมหรือจากบนมือก็ได้นะครับผมลงมาในช่อง rear guard ได้เลยนะครับผมแล้วพอ Obscure ลงมานะครับผมก็จะบวก cri ให้ด้วยนะครับก็จะเป็น combo ที่เอาไปเล่นคู่กันของ Glitter ทั้งสองนะครับผมแล้วก็จะมีเกรด2อีกใบหนึ่งนะครับผมที่เป็น Combine Launcher นะฮะก็เอามาไว้นะครับผมเอามาเป็นตัวตีอีก1ใบนะครับผมใบรองจาก Obscure นั่นเองนะครับผมบอกว่าเมื่อมีการ set order นะครับผมจะทำการ call การ์ดนี้ได้นะครับผมโดย counter blast 1เท่านั้นนะครับแล้วก็ list นี้นะครับเขาก็จะใส่ออเดอร์มานะครับผมอย่างละ 4 ใบนะครับผมทั้งออเดอร์เกรด1แล้วก็ออเดอร์เกรด2นะครับผมเป็นออเดอร์งานวิจัยทั้งคู่เลย แล้วก็จะมีโบบอไมนะครับผมที่เป็นมอนเกรด1นะครับผมเอาไว้ counter charge นะครับผม4ใบแล้วก็กระรอกอีก3ใบนะครับ
ต่อไปก็เป็นบันเกตสายเอวาเหมือนกันนะครับผมก็เล่นเป็น Glitter คู่กับออฟคูไดนะครับผมความแตกต่างก็คือ list นี้จะใส่เป็นเพนกวินนะครับผม4ใบที่มีความสามารถบอกว่าเมื่อถูกทิ้งนะครับผมเปิดการ์ดไปบนสุด5ใบนะฮะหา set order 1ใบกลับขึ้นมือได้นะครับผมแบบฟรีๆเลยนะฮะแล้วก็ผีเสื้อสมุทรนะครับผมใส่ 2 ใบเท่านั้นนะครับผมก็เป็น Combine Launcher นั่นเองนะครับจากนั้นโบโบไมใส่แค่ 3 ใบแล้วก็กระรอกเขียวใส่ 2 ใบนะครับผมเพราะว่าเอาที่ไปใส่เพนกวินเพื่อที่จะหา set order มาเซตได้เรื่อยๆนะครับผมส่วน set order ก็จะใส่เต็ม max เลยนะครับผมอย่างละ 4 ใบก็มีออเดอร์เกรด1นะครับผมที่ทำให้นำออคูไดจาก drop zone กลับขึ้นมือได้นะครับผมและได้ counter charge 1ใบนะครับแล้วก็ยังมีออเดอร์เกรด2นะครับผมออเดอร์วิจัยนะครับเมื่อเซตนะครับผมจั่ว1ทิ้ง1แล้วก็สามารถ soul blast 1ใบ rear guard ของฝ่ายข้าม1ใบนะครับผมออเดอร์เนี้ยเวลาเล่นเจอ mirror นะครับผมก็สามารถ soul blast 1ใบออฟคูไดได้ทำให้ออฟคูไดของฝ่ายตรงข้ามอ่ะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมทำให้กระรอกเขียวอ่ะเวลาลงมาเก็บ normal unit นะครับผมก็จะไม่สามารถวนออฟคูไดได้นั่นเองนะครับ
โอเคครับ
เรามาเริ่มกันเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็น format Lady Fight นะฮะ
Stand up กันจ้ะ ใช่ฮะ ก็คือ
เอวาทั้งคู่เลย
ครับผม
เด็กผู้หญิงด้วย
เด็กผู้หญิง
<laughs> ใช่ครับ
ผู้ชายก็เล่นครับเรื่องนี้
ride ครับผมผ่าน turn เอ้ยยังไม่ผ่าน
ครับ
turn ดิ ผมลืมเลยต้อง
Search Order
search order ก่อน
Search Order แล้วเล่น Order ก่อนนะครับผมนะ
ใช่เป็นออเดอร์วิจัยนะครับผม
ใช่ครับ Order เกณฑ์หนึ่งครับผมเล่นเลย Order วิจัยครับ
เสร็จแล้วผ่าน turn ครับผม เข้า turn จั่วครับทิ้งมือหนึ่งครับ ride ครับผม
อุ้ยถึงหน้าเพอเลยครับ
search order ก่อนครับแล้วก็ ตัวเริ่มค่อยจั่วนะครับผม
โอ้ครับผมง่ายๆครับเล่นเหมือนกันนะครับผม
ตัวเริ่มจั่วหนึ่งครับ
ในช่วง turn แรก
แล้วก็ลงครับผม
ๆลงโบเบาไม้
โบบอไมครับ โจมตีอ่ะ
ตีเลยครับไม่ติด set order เลยครับ
ผมว่าเขาลืมนะฮะ <laughs> ใช่ครับ
เผลอครับเผลอลงโบเบาไม้ก่อนนะครับผมตีครับ
จู่โจมนะครับ
ได้ฮะคีครับผม
อันนี้ก็ขึ้นมารอบชิงได้นะผมก็น่าจะอาจจะแบบเกมเยอะเกินไปใช่
เบอร์เบอร์ ใช่ครับเล่นหลายรอบอยู่นะครับผม
ทิ้งครับผม
ทิ้งออฟนะครับผม
ride
ride ครับ
search order ต่อครับ
เกรด2เอวาครับผมเหมือนกันนะครับ search order นะครับผมวิจัยหนึ่งใบได้ครับผมจะมีทั้งเกรด1เกรด2นะครับ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ search เกตหนึ่งก่อนนะครับผมก็สำคัญอยู่นะฮะเกตหนึ่งเป็นช่วยหงาย
ครับ
dam ได้แล้วก็ขุดออฟกูไดกลับขึ้นมือได้
ใช่ครับผมติดแล้วก็ เล่นแค่นี้ไหมครับ
น่าจะแค่นี้นะครับโจมตี
ครับผม
การครับได้เช็คครับโอ้โบบไม้ครับ
ride check ครับผม เมื่อกี้มันเห็นมี combine ใน drop ป่ะครับ
ใช่ครับแต่ว่าเขา
แต่เขาไม่เล่นนะ
ไม่เล่น
เขาจะเก็บบาวทำอื่นก็ได้นะ
ใช่ครับผม
มาแล้วครับเหมือนกันนะครับผม set order ครับ
Search ครับแต่ตอนนี้น่าจะต้องเซตแล้วครับไม่งั้นเกมตามแน่นอน
แต่ถ้าขึ้นที่หลังก็ลำบากนะครับผมว่าตอนขึ้นเกรด3จะมีออเดอร์เซตเล่นนะครับ
ครับ โจมตีแล้วครับ10,000ได้เช็คครับ
เช็คครับ
ออฟกูไดฮะ
ไม่มี trigger ครับผม
อุ้ยตกเป็นออเดอร์ครับ
โอ้น่าเสียดายนะครับผม
ออเดอร์เกียร์สองนี่คือสำคัญมากเลยครับถ้าเจอมิลเลอร์
อ๋อใช่ครับเพราะว่าเอามาทำการ buy off school ได้ครับ
ใช่ครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีออฟกูไดเล่นน้อยลงครับผม
ใช่ครับแต่ turn ก็จะมี off school เล่นน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมก็จะลำบากนี่นะครับ
ใช่ครับอันนี้ skill เพนกวินครับเปิด 5ครับ
เพนกวินครับผมเจอไหมครับไม่เจอครับผม
ไม่เจอครับผมเปิด5 หยิบออเดอร์นะครับผม
จับ ใช่ครับ
แล้วก็
มีอะไรต่อไหมครับผมติด set order ครับผม
set order ครับ ยังไม่ติดออเดอร์เกียร์2นะครับผมเพราะว่าน่าจะเก็บไว้ buy ออฟคูไดนะฮะ
ใช่ครับก็อันนี้นี่เขาจะบัสหนึ่งครับผม
นี่
Combine Launcher ครับ
คอมไบลเชอร์ผีเสื้อสมุทรนะฮะ
ใช่ครับอันนี้คือ art ไทยนะครับผม
ใช่ครับ
มีในไทยเท่านั้นนะฮะ
เดี๋ยวเป็น exclusive เลยนะฮะ
แน่นอนครับผมแล้วก็ลง Off School ครับผมแล้วก็โบบไมครับมาต่อหลังเลย
โอ้โหมีครบเลยนะฮะ
turn นี้คือเอาสุดนะครับ
ใช่ครับ skill แวนการ์ดครับเปิด 3ครับ
ใช่ครับ บวก 5,000 ด้วยครับ
เปิดตามออเดอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมมี3ใบก็จะเปิด3ใบนะครับ
ได้กลับขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กองนะครับผม
ใช่ถ้ามีเยอะก็คือจะได้เปิดเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับ
เขาจะเอา Off School ตีก่อนเลยครับผม
ออฟคูไดโจมตีครับ
บวก10,000ครับมี set order 3ใบฮะ
บวก10,000แล้วก็1 damage เลย
1 damage ครับ อุ้ยฮิวครับผมโอ้ยปัดเส้นโหดแล้วครับตอนนี้
heal trigger ครับ heal พลังให้กับแวนการ์ดนะครับผม
ก็จะยืน 20,000 นะครับ
ตอนนี้คือโจมตีไม่เข้าแล้ว
ตีไม่เข้าครับผมอันนี้คือหวังผลของ trigger นะครับผมช่วยในการตีนะครับ
นี่คือ counter blast หนึ่งครับ soul blast เรียกออฟคูได
มาอีกใบหนึ่งครับ
มาอีกใบหนึ่งแต่ว่าน่าเสียดายนะฮะทับออฟคูได
ใช่ ครับผมก็คือลงมาปัดบุกคิด้วยนะครับผมใบนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่
ตัวนี้บวกคีนะครับผมแล้วก็โจมตีบวกหมื่นฮะ
ใช่ครับ
บวกหมื่นนี้จะเกิดในช่วงโจมตีนะเมื่อโจมตี
ใช่ครับเมื่อตีครับผม
ได้เช็คครับ
second check ไม่มี trigger ครับผม
ไม่มี trigger เลย
ก็จะตีไม่เข้าครับ
ก็มีแค่ออฟคูไดที่โจมตีเข้าเท่านั้น
จะเป็น 20,000
ใช่ครับ
23,000 ด้วย
คอมไบลันเชอร์โจมตีไม่เข้าเพราะว่าอีกฝ่ายยังเป็นเกรด2อยู่
ใช่ครับผมก็คือบัวกับบัวมาก็ได้แค่ 18,000 นะครับ
ใช่ครับผม
แต่ตีข้างได้นี่นะครับผม
ตีข้างได้นะครับ
คิดว่าน่าจะตีข้างออกไปนะครับ
บูตตีครับ
18,000 ตีครับผม
ตีไหนครับอ้าวประกาศเหมือนจะประกาศตีแวนนะฮะ
น่าใช่นะครับผม โอเคครับไม่เป็นไรครับผม skill โบมายังเกิดอยู่ครับผม
เข้าโซครับ
ไงแดม
งาแดม
ไว้เล่นต่อเถอหน้านะครับผม
โอเคครับเข้า turn จั่วครับผม
ครับ
ทิ้งมือหนึ่งครับโอ้ยทิ้งฮิวเลย ฮิวอัด
นี่ critical trigger นะครับผม
คี ที่ข้อครับ
art ของ art วาดด้วยป่ะครับ
ใช่ครับเห็นแบบหัวเป็นสีเขียวๆนึกว่าฮิวนะครับผม
<laughs> คล้ายๆอยู่ครับ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ก็เหมือน set order ตามมาแล้วฮะ
ดู2ใบครับผม
ดูสองใบเพราะว่าพลาดไม่ได้ set order หนึ่ง turn นะฮะ
ใช่ครับเสีย turn แรกไป turn หนึ่งนะครับผมน่าเสียดายเลยครับ
ครับแต่ว่าที่ผมเห็นเปิดมาก็คือมีเพอร์กับ critical เนาะไว้ได้กองเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
critical
แปลว่า turn หน้าการันตีมีเพร์ลตัวอะไรนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยลงเลยครับผม
เล่นแค่นี้เลย
ตีครับแค่ 21,000 ครับผม
ออฟคูไดยังไม่บวกพลังนะฮะ
ใช่ครับต้องมี set order 3ใบนะครับผม
ใช่ครับยอมตีแค่ 21,000 เท่านั้น
21,000 ก่อนครับผม อ๋อบวก 5,000 นะครับ
อ๋อบวก 5,000 ก่อน
ใช่ก็คือ แค่บวก 5,000 นะถ้ามี3ใบจะบวกเป็น 10,000 แทนนะ
โอเคครับ การ์ด 15,000 ครับผมออฟคูไดเสร็จหมื่นนะฮะ แล้วก็ skill โบโบไมเข้า soul ไงแดม
เข้าส่งไอเดม
vanguard โจมตีครับ 18,000 counter blast soul blast ฮะ
อ๋อโอเคครับก็คือเอาโบมา boost นะครับผม
ใช่ครับ มี set order อยู่นะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็
แน่นอนนะครับผม call มาก็เป็นออฟสกูไดลง
ใช่ Call of Kudai อีกหนึ่งใบ
ครับ
สับกองครับผม นี่ก็ค่อยๆเล่นตามครับเพราะว่า damage ต่ำยังเล่นได้หลาย turn อยู่
ครับผม ตีครับผมตอนนี้ 18,000 นะครับ
ใช่ครับ 18,000 อีกฝ่ายก็ต้องการนะครับ
18,000 perfect guard เลยครับ
กลัวโดน over นะฮะผม
ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมโอเวอร์เทานะครับผมเอลเดอร์บู
ใช่ครับ over เทานี่คือโดนแป๊บเดียวนี่คือน็อกเอาท์ได้เลย
ใช่ครับแล้วตอนนี้คือ dam สูงแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ได้เช็คครับ
perfect guard เหมือนกันครับผม
perfect guard กับ Combine Launcher ครับผม
ครับ
vanguard ออฟคูไดโจมตีครับโจมตีใส่ van
ไม่บวกคีย์นะฮะ
ไม่บวกคีแล้วก็บวก 5,000
ปล่อยเลยครับผมอุ้ยน่าเสียดายครับได้โดน
แค่ damage เดียว
set order ไปแล้วครับ
ใช่ครับ set order นี่คือยิ่งเสียยิ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับสำหรับการเจอ mirror นะครับผม
เพราะว่าใบนี้ใช้เยอะด้วยครับผม
ใช่ครับ
มี persona อะไรไหมครับไม่มีครับติด
ไม่มีครับ
set order ครับผม
จั่วหนึ่ง
ทิ้งมือ
ทิ้งเพนกวินฮะแล้วก็สามารถ soul blast บายออฟคูไดได้นะครับผม
ใช่ครับ
ทำแน่นอนนะฮะ
ตัดข้างก่อน1ใบนะครับ
soul blast
บายครับ
บายหนึ่งใบครับผม แล้วก็ skill เพนกวินไหมฮะ ถูกทิ้งครับเปิด5 ครับ
เปิด 5 หยิบ
หยิบ Set Order กลับขึ้นมือครับผม
แต่เหมือนออกมาเยอะแล้วนะครับผมอาจจะไม่เจอนะครับ
ใช่ครับ น่าเสียดายนะฮะ
ใช่ครับ
แต่เพนกวินนี่ก็เป็น unit อีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเก่งนะครับผม เพราะว่าหยิบฟรี
ใช่ครับผมหยิบฟรีครับ
ใช่ครับ เมื่อถูกทิ้งหยิบฟรีฮะ
ถ้าเจอนี่คือเหมือนโบนัสนะครับผม
ใช่ครับ อันนี้เปิด4ครับ skill เอวา
หยิบ1ใบครับแล้วก็เรียงใต้กองนะครับผม
ใช่ครับใต้กอง สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็สับหาออฟโคไดมาอยู่ดีนะครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะมีผลในช่วงท้ายเกมนะฮะ แบบกองน้อยๆเรียง trigger ได้อะไรประมาณนี้
ครับผม กด skill เลยครับผมของ Set Order เกต1นะครับผม
เข้า soul หงาย dam ฮะ แล้วก็ขุดออฟคูไดกับขึ้นมือฮะ เงื่อนไขคือต้องมี Set Order 4ใบก่อนนะครับผม
ใช่ครับผม ถ้าคือมี3ใบก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับผม
ก็หา Off Skull มาเล่นต่อนะครับ deck นี้ต้องใช้ Off Skull เยอะหน่อยครับ
ใช่ครับออฟคูไดนี่ก็นับว่าเป็นตัวตีของ deck นี้เลยแล้วกันครับผม
ตัวตีหลักเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ครับ ถ้า persona มาแล้วก็บวกกับตัวเองตีหมื่นก็คือตี 23,000ค่อนข้างแรงแล้วนะครับผม
ครับตีครับผมบวก10,000ฮะตอนนี้
นี้แค่ 23,000เท่านั้นครับ เพราะว่าไม่ได้ persona มานะครับ
23,000 ใช่ครับตีต่อครับ 18,000
18,000 counter blast soul blast ครับผม
บาโซบาส
เรียกออฟคูไดจาก deck นะฮะ
ครับ มาแล้วนะครับผมมาทับออฟนะฮะ
ทับออฟคูไดนะครับผม ไหนเช็คอุ้ย
อุ้ยโอ้ยได้ heal trigger ครับผม
heal trigger ครับ
โชคดีมากครับตอนนี้ทำให้ dam save ลงมาอีกหน่อยนะฮะ
ใช่ครับผม
heal trigger พลังให้ใครดีครับ แน่นอนครับชี้นะครับผมลงเลยครับออฟสกูไดฮะ
ออฟคูไดครับอุ้ย
critical trigger โอ้โห
เนี่ยจังหวะดัน
บวก1 คี
damage ที่โหดที่สุดนะครับผม
ออฟสกูไดเพิ่มอีก 10,000 จะเป็นตี 20,000 นะครับผมมาบวก
ใช่ครับ
20,000 เลยแรงจัด
อันนี้ก็ตก1 trigger นะครับผม
ครับผม1 trigger อย่างน้อยก็ ช่วยได้นะครับผม
ใช่ช่วยได้นะครับ
อากาศง่ายขึ้น
แต่บนมือผมเหมือนเห็นว่าแบบมี PG เยอะเหลือเกิน
ตีครับตอนนี้ combine บวก10,000แล้วนะครับผมแล้วก็
ตีใส่เกียร์3นะครับผม
ครับผมออฟตีครับ 43,000 ครับ
perfect guard นะครับผม
perfect เลยครับ
เพราะว่าเหมือนบนมือของฝั่งซ้ายนะครับผมมี PG ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีชิว 15,000 เลย
มือก็ตกลงไปเยอะเลยครับตอนนี้
ใช่ครับเขา turn จั่วครับผมมี persona แน่นอนนะเพราะหยิบมา
ใช่ครับ
จั่วการ์ดอีก1ใบ
แล้วก็ set order turn นี้จะเป็น3ใบแล้วครับผม
ใช่ครับเหนื่อยหน่อยนะฮะคือไม่ได้เซตรอบแรกนี่คือตามค่อนข้างเยอะนะครับผม
ใช่ครับ
และเริ่มหลังด้วย
ครับผม
อันนี้ได้เสร็จละ
ได้เสร็จแล้วครับผมเย่
เซตใบแก้นะครับผม
ก็ ทิ้งมือครับถอดโซ
จั่ว1ทิ้ง1ครับ soul blast bye ครับผม
โอเคครับ บายครับผมโอ้ย
โอ้ย combine หายไปทีละตัวนะฮะ
ผัดกันครับ
คือเหมือนเสียคนละตัวแล้วครับผมตอนนี้
ใช่ครับผม
skill เอวาครับ counter blast 1ครับเปิด3ครับ
เปิด3หยิบ 1ใบ
หยิบ 1ใบครับผมหยิบอะไรไม่รู้ฮะผมมองไม่เห็น
ใช่ครับ
กำลังซุ่มดูอยู่นะฮะ
ไม่เห็นนะ
หยิบหนึ่งใบเอาขึ้นมือครับที่เหลือไว้ใต้กองนะครับผม
ครับ
จากนั้นทำอะไรต่อครับ
บวก 5,000 ด้วยนะครับผมอันนี้ AY จะตีออก 28,000 นะครับ
ใช่ครับ
หุ้ย
ลง
ลง
กระรอกฮะกระรอกเขียว
กระรอกเขียว เก็บออฟสกูไดครับเอาไปเล่นต่อนะครับผมใช้ซีเอวาเสิร์ชได้
สามารถโซบัส3จั่วการ์ด1ใบได้ทำไหม
ใช้ เหมือนจะใช้นะครับ
เหมือนจะใช้ครับผม
ลูด แต่เอวาไม่มีโซนะครับ
ได้จั่ว ตอนนี้โซหมดแล้ว
หรือเขาจะมีโบบอไมนั่นไงครับมีแน่นอนครับ
มีแน่นอนเล่นตามสูตรนี่คืออย่างนี้มีครับผม
ใช่ครับ ตีก่อนเลยครับผม
จู่โจมครับ
กระรอกบวกกับโบบอไมครับ
26,000นะครับผม
โอเคครับ
แล้วก็โบโมไมเข้าโซไงแดมครับแล้วก็เอวาโจมตีครับ
เข้าโซไงแดม ก็คือรวบรัดไปเลย
ใช่ครับคอร์บาสโซบาสครับผม เสิร์ช
ออฟนะครับที่เก็บไปเมื่อกี้
ใช่ ที่เก็บไปเมื่อกี้
โอ้ถือว่า
ถือว่าเป็น
เป็นนะครับเป็นงานนะครับผม
ใช่ครับผมเป็นงาน
กดสูตรแบบรวบรัดได้ขนาดนี้นะฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับตอนนี้ก็มีออฟเลนเดียวนะครับผม
อันนี้28,000ครับผมแต่มือเหลือ3ใบเองนะ
สตาร์ท 28,000 ครับ ไม่ป้องกันฮะ front trigger ครับ
ฟอนต์ครับ อย่างน้อยได้ชิล20,000นะครับผม
โอ้ย เหมือนจะต้องเก็บ perfect guard มากันออฟสกูไดแล้วครับตอนนี้ตีแรงมากครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่า turn เพอด้วยสตาร์ทออก 33,000 43,000
ใช่ครับ
อันนี้ชิว 20,000 นั่นเองนะครับผม เป็น front trigger text นะครับ
ครับ อันนี้ก็กำลังคิดการ์ดดีๆอยู่นะครับผม
ครับ ก็คือต้องการยังไงให้คุ้มที่สุด
ว่าต้องเลือกมือดีๆนะฮะใช่ครับผม คอมไบโจมตี40,000ครับ
10,000 20,000 30,000 40,000โอเค 40,000เหมือนตอนนี้จะกัดลำบากนะครับผมมือไม่น่าพอกัด
ใช่ครับ อาจจะไม่พอการ์ด
เฮ้ยพอดีเลยโอ้โห
พอ มือ0ใบ
0 ใบ
ใช่แล้ว
ตรงนี้จั่วเพอไหมครับ
จั่ว persona แน่นอนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้นะครับเห็นวางไว้
ใช่ครับไม่ได้นะอุ้ยน่าเสียดายนะผมไม่มี persona
ครับผมแต่ด้วยความเป็นเอวาก็ยังเล่นได้ต่ออยู่ดีนะครับ
หลุด อันนี้คือหลุด2 turn แล้วนะฮะ
ใช่ครับหลุดเพอ2 turn เลยครับผมแต่บอร์ดก็ยังมีเล่นอยู่นะครับ
หลุด persona ใช่ครับ skill เอวาครับเปิด 3ครับหยิบ1ใบกับขึ้นมือถ้าหยิบเป็น
ใช่ครับ
set order หรืออะไรก็สามารถเอามาเซตได้แล้วขุดออฟคูไดมาเล่นต่อได้ครับผม
ครับ ขึ้นมือครับผมโอเค
ขึ้นมือ
บวก 5,000 นะครับผมเทอร์นี้ตี 18,000 เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับก็คิดแล้วว่าจะเล่นยังไงต่อครับเพราะว่าเอวาต้องเล่นแบบนับของด้วยนะครับผมเพราะว่าของมีค่อนข้างจำกัด
ใช่ครับก็เหมือนไม่ลงอะไรนะครับผมแล้วแวนเปิดเลย
18,000ครับผม
18,000
18,000เท่านั้น
18,000
โจมตี หรือว่าไม่มีออฟคูไดเพราะว่าเขาไม่ได้กดคอร์บาร์1โซบาร์1
น่าคิดนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้กดเทคด้วยหรือเปล่าครับ หรือโอเคไม่กดเทคครับผม
ไม่ได้กดเทคครับ ได้
heal
ฮิลเฟิร์นโฟ
trigger ฟื้นฟู1 damage พลังให้กับ
ให้กับข้างผีเสื้อสมุทรแน่นอน
ครับ
อีกได้หนึ่งครับ
มับ
ออเดอร์มาแล้วเธอน่าได้เล่นออคูไดแน่นอนนะครับผม
ออเดอร์ ใช่ครับ ขอแค่ต้องรอด turn หน้าไปให้ได้นะฮะ
ใช่ครับผม
ตีครับ
โจมตีบวกอีก 10,000 ครับผม
บวก 10,000 จะบวก 20,000 38โอเค
38,000 1 damage ครับ
ไม่ป้องกันแล้วครับโอ้ออเดอร์เซวิจัยครับ
โอเคครับโบไมเข้าทรงไงดำครับ
ใช่ครับผมใช้คุ้มนะฮะ ใช้โบบะคุ้มมากเลยครับผมตอนนี้
ใช่ครับ
ผมเห็นไดโนเสาร์วิ่งเล่นเข้าโซสนุกเลย
ตอนนี้ฝั่งซ้ายไม่มี persona เหมือนกันครับผมแต่ว่ามี order set นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในหลุมมีไหม
มีครับผม1ใบ2ใบ
skill ครับเอวา counter blast 1ครับ เปิด4ใบ
4ใบ
หยิบ1ใบกลับขึ้นมือครับโอ้ยเปิดเห็นมันผมเห็น trigger เยอะอยู่นะฮะ
ใช่ครับผมมี set order ด้วยครับ
ไว้ใต้กองครับผม
ครับ
แล้วก็ ทำไงต่อฮะกด skill order ครับผม
skill เข้า soul หงาย dam หยิบ
เข้า soul
off ไม่ คือเล่นอยู่แค่2ตัว3ตัวนะครับผม
เหมือนฝั่งซ้ายเริ่มตั้งเกมได้แล้วนะผม
โอ้ยบอร์ดมาแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
นี่คือบอร์ดตีที่ มีคุณภาพมากครับ
ครับบอร์ดตีแบบแข็งแกร่งนะครับผม
เริ่ม ใช่ครับผม ก็คือคอมไบนี่เป็นตัวตีตัวหนึ่งที่โหดรองจากออฟนะฮะเพราะว่าลงมาก็ลงมาง่ายนะครับผม
ลงแบบฟรี
ใช่
ไม่ฟรีครับจ่าย counter blast แต่ว่าแบบ
ก็
ออกมาง่ายมาก
ใช่ก็แค่แบบ set order แล้วก็มาจาก drop ครับผม <laughs> ก็แล้วตีบวกอีก
ใช่ครับ
10,000 ด้วยนะครับผมตอนที่แข่งเป็นเกรด3แล้วก็ค่อนข้างเป็นตัวบุกที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ
ใช่ครับถ้า persona ก็ตีง่ายๆแบบ 30,000 อ่ะ
ใช่ครับ 30,000 ก่อนง่ายๆเลยครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ตีออกไป 20,000 ก่อนนะครับผม
การ์ดก่อนครับผม
28,000 ครับ
แล้วก็ vanguard จู่โจมครับ counter blast soul blast ครับแปลว่ายังเหลือ
18,000
off อยู่แน่นอนครับใน deck
ใช่ครับ
ยังเหลืออยู่นะครับผม
ครับผม
น่าจะใบสุดท้ายหรือเปล่า
เหมือนจะใช่นะครับผมว่า1 2 3 4 4อีกตัวหนึ่งใน drop นะครับ
ใช่ ลงมาบวกคีครับผม
ลงมาบวกคิแล้วก็
ออเดอร์ครบเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือฝั่งซ้าย quest ครบเรียบร้อย
ครับผมก็จะตี 23,000 ทีหนึ่งกับ 31,000 ทีหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับผม
ถ้ากันตรงนี้ไปได้
18,000 18,000เท่านั้น
18,000
แต่ฝั่งขวานี่คือ shield guard อาจจะออกมาเยอะแล้วนะครับผม นี่คือการ์ด
over trigger
ได้เดียวหรือเปล่าฮะ
มันคือ over trigger หรือเปล่า
อ๋อ over trigger
ใช่ครับผมน่าจะใช่นะครับ art รูปไอดอลนะฮะ
โอเคครับ โจมตีครับผม2 cri 2เลน อย่างนี้ต้องปล่อย damage แน่นอน1 damage 2 damage
2 damage ไม่มีครับผม
โอเคครับชัยชนะก็เป็นของเอวาฝั่งซ้ายนะครับผมกลับมา set order ครบทันนะฮะ
ทันเวลาครับผม
ใช่ครับทันเวลาเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามช่อง Kidzncardz Channel สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ตุน
และผมไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ